คนไทยต้องทำงาน 45 วันจึงจะสามารถซื้อ iPhone 15 Pro ได้ iPhone 15 Pro Max ทำคะแนนได้น้อยกว่าเรือธง Android จากการทดสอบด้วย AnTuTu iPhone 15 สามารถชาร์จแบตเตอรี่ให้อุปกรณ์เสริมได้ 40.5 วัตต์ ขณะที่ iPhone 15 Pro รองรับ USB 3.2 Gen 2 iPhone 15 Pro Max สีไทเทเนียมขาวและสีไทเทเนียมธรรมชาติ ใช้เวลาจัดส่งนาน 6-7 สัปดาห์ iPhone 15 และ iPhone 15 Pro อยู่ในขั้นตอนเตรียมการจัดส่งแล้ว ก่อนวางจำหน่ายวันที่ 22 กันยายนนี้ ติดตามพร้อมข่าวอื่นที่น่าสนใจ สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ เอ็มซ่า Channel รีวิว มาติดตามเรื่องราวข่าววงการมือถือ สาระไอทีที่น่าสนใจด้วยกันเหมือนเดิมนะครับ วันนี้กับผมต้นกล้า พิเศษตอนนี้คุณผู้ชมสามารถสั่งซื้อ iPhone ราคาพิเศษได้ โดยจะแปะลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปนะครับ นักวิเคราะห์ของ Picodi Thailand เผยผลสำรวจที่น่าสนใจเกี่ยวกับความสามารถในการซื้อ iPhone 15 Pro 128 GB ในแต่ละประเทศ ด้วยการนำค่าแรงโดยเฉลี่ยของแต่ละประเทศมาคำนวณว่าต้องทำงานกี่วัน จึงจะสามารถหาเงินมาซื้อ iPhone 15 Pro ได้สักเครื่อง ผลสำรวจจาก Picodi พบว่าคนไทยต้องทำงาน 45 วัน จึงจะสามารถซื้อ iPhone 15 Pro ได้ เมื่อเทียบกับประเทศใกล้เคียง มาเลเซียใช้เวลาทำงาน 30.7 วัน เวียดนาม 55.6 วัน และฟิลิปปินส์ต้องทำงานถึง 79.5 วัน แต่ยังไม่แย่ที่สุดเพราะชาวตุรกีต้องทำงานมากถึง 123.7 วัน จึงจะสามารถซื้อ iPhone 15 Pro ได้ สำหรับชาวสหรัฐใช้เวลาทำงานเพียง 5.3 วัน ก็สามารถซื้อ iPhone 15 Pro ได้แล้ว แต่ยังไม่เร็วเท่าสวิตเซอร์แลนด์ที่สามารถเป็นเจ้าของ iPhone 15 Pro ด้วยการทำงานเพียง 4.2 วัน อีกตัวเลขที่น่าสนใจก็คือ ความสามารถในการซื้อ iPhone 15 Pro ของคนไทย ใช้เวลาน้อยกว่าปีที่แล้วที่ทำงาน 48.7 วัน และถ้าอยู่ในปี 2062 ต้องทำงานมากถึง 67.8 วัน จึงจะได้ครอบครอง iPhone ระดับพรีเมียม ที่มา Picodi Thailand iPhone 15 Pro Max ทำคะแนนได้น้อยกว่าเรือธง Android จากการทดสอบด้วย AnTuTu ผลทดสอบประสิทธิภาพด้วยแอปพลิเคชัน AnTuTu พบว่า iPhone 15 Pro Max ที่มาพร้อมชิปใหม่ล่าสุด A17 Pro ทำคะแนนได้สูงกว่า iPhone 14 Pro Max ที่ใช้ชิป A16 อย่างไม่ต้องสงสัย แต่ยังตามหลังเรือธง Android iPhone 15 Pro Max ได้คะแนน 1,641,883 คะแนน ในการทดสอบด้วย AnTuTu ซึ่งเหนือกว่า iPhone ทุกรุ่นก่อนหน้านี้ แต่ OnePlus 8 2 Pro ที่ใช้ชิป Qualcomm Snapdragon 8 Gen 2 ทำได้ 1,733,703 คะแนน และยังมี iQOO 11S ที่ทำได้ 1,645,393 คะแนน เหนือกว่า iPhone 15 Pro Max เล็กน้อย ข้อมูลจาก AnTuTu ระบุว่า iPhone 15 Pro Max ที่ถูกทดสอบมาพร้อมแรม 8 GB พื้นที่จัดเก็บข้อมูล 1 TB และทำงานบน iOS 17 ที่มา My Smart Ply iPhone 15 สามารถชาร์จแบตเตอรี่ให้อุปกรณ์เสริมได้ 4.5 วัตต์ ขณะที่ iPhone 15 Pro รองรับ USB 3.2 Gen 2 นอกจาก iPhone 15 Series ทั้ง 4 รุ่นจะเปลี่ยนมาใช้พอร์ต USB-C ยังมีความสามารถใหม่ที่เพิ่มเข้ามา นั่นคือการชาร์จแบตเตอรี่ให้ Apple Watch และ AirPods Pro ได้โดยตรง รวมถึงอุปกรณ์เสริมอื่นๆ ที่ใช้พอร์ต USB-C ล่าสุด Apple ได้ทำคู่มือออกมาแล้ว ซึ่งยืนยันได้ว่า iPhone 15 Series สามารถชาร์จแบตเตอรี่ให้อุปกรณ์เสริมได้ 4.5 วัตต์ หากอุปกรณ์เสริมใช้พอร์ต USB-C สามารถใช้สายชาร์จที่ Apple แถมมาในกล่อง iPhone 15 ชาร์จได้ทันที แต่ถ้าเป็นอุปกรณ์เสริมรุ่นเก่าเป็นพอร์ต Lightning จะต้องใช้สายเสียบแบบ USB-C to Lightning และ iPhone 15 Series สามารถชาร์จ Apple Watch ผ่าน Apple Watch Magnetic Fast Charger to USB-C Cable ได้โดยตรง และถ้ามี Apple Watch Magnetic Charging Cable ก็สามารถชาร์จได้โดย USB-C Adapter คู่มือฉบับเดียวกันยังระบุว่า iPhone 15 Pro และ iPhone 15 Pro Max รองรับ USB 3.2 Gen 2 สำหรับความเร็วในการถ่ายโอนข้อมูลสูงสุด 10 จิกะบิตต่อวินาที แต่สายเคเบิลที่แถมมาให้ในกล่องรองรับ USB 2 เท่านั้น ดังนั้นเพื่อให้ความเร็วสูงสุด 10 จิกะบิตต่อวินาที ผู้ใช้งานต้องซื้อสายเคเบิล USB 3 แยกต่างหาก ที่มา Apple iPhone 15 Pro Max สีไทเทเนียมขาวและสีไทเทเนียมธรรมชาติ ใช้เวลาจัดส่งนาน 6-7 สัปดาห์ การจัดส่ง iPhone 15 Pro Max อาจใช้เวลานานเกือบ 2 เดือน จากการตรวจสอบของ iClarify ซึ่งพบว่าตัวเลือกสีไทเทเนียมขาว White Titanium และสีไทเทเนียมธรรมชาติ Natural Titanium ใช้เวลาในการจัดส่งประมาณ 6-7 สัปดาห์ แต่ถ้าสั่งจอง iPhone 15 Pro Max สีไทเทเนียมดำและสีไทเทเนียมน้ำเงิน จะใช้เวลาในการจัดส่งโดยประมาณ 3-4 สัปดาห์ สำหรับ iPhone 15 Pro ใช้เวลาในการจัดส่งโดยประมาณ 2-3 สัปดาห์ ยกเว้นสีไทเทเนียมธรรมชาติ ใช้เวลาในการจัดส่งโดยประมาณ 3-4 สัปดาห์ ขณะที่ iPhone 15 และ iPhone 15 Plus ส่วนใหญ่จะพร้อมจัดส่งทันทีในวันที่ 22 กันยายนนี้ ตามกำหนดการของ Apple ยกเว้นสีชมพู จะใช้เวลาในการจัดส่งโดยประมาณ 2-3 สัปดาห์ ที่มา iClarify iPhone 15 Pro รองรับการชาร์จเร็วสูงสุด 27 วัตต์ เท่ากับ iPhone 14 Pro เดือนสิงหาคมที่ผ่านมามีข่าวลือว่า iPhone 15 จะรองรับการชาร์จสูงสุด 35 วัตต์ แต่รายงานจาก Mac Otakara อ้างว่า iPhone 15 และ iPhone 15 Pro รองรับการชาร์จเร็วสูงสุด 27 วัตต์ ถ้าหากข้อมูลของ Mac Otakara ถูกต้อง หมายความว่า iPhone 15 Pro มีความเร็วในการชาร์จแบตเตอรี่เท่ากับ iPhone 14 Pro ขณะที่ iPhone 14 รองรับการชาร์จเร็วสูงสุด 20 วัตต์ ทำให้ iPhone 15 ควรจะชาร์จได้เร็วขึ้นกว่ารุ่นก่อน ด้านเว็บไซต์ทางการของ Apple ระบุแต่เพียงว่า iPhone 15 Series ทั้ง 4 รุ่น สามารถชาร์จได้สูงสุด 50% ในเวลา 30 นาที ด้วยอะแดปเตอร์ขนาด 20 วัตต์ หรือสูงกว่า ที่มา Mac Otakara iPhone 16 Pro จะได้รับเลนส์ซูมออปติคอล 5 เท่า เทียบกับ iPhone 15 Pro Max จอใหญ่ขึ้นเป็น 6.3 นิ้ว iPhone 15 Pro Max เหนือกว่า iPhone 14 Pro ที่กล้อง Telephoto ซึ่งใช้เลนส์ Tetraprism ทำให้สามารถซูมได้สูงสุด 5 เท่าแบบออปติคัลขณะที่ iPhone 15 Pro รองรับการซูมแบบออปติคัลได้สูงสุด 3 เท่า อย่างไรก็ตามปีหน้า iPhone 16 Pro จะได้รับการปรับปรุงอย่างแน่นอน มิงฉือกัว นักวิเคราะห์จาก TF International Security อ้างว่า ระบบกล้อง Telephoto ของ iPhone 15 Pro Max จะถูกถ่ายทอดไปยัง iPhone 16 Pro และ iPhone 16 Pro Max ในปีหน้า กล้อง Telephoto ของ iPhone 15 Pro Max รองรับการซูมเข้าแบบออปติคอล 5 เท่า ซูมออกแบบออปติคอล 2 เท่า ให้ช่วงซูมแบบออปติคอล 10 เท่า และซูมดิจิตัลได้สูงสุด 25 เท่า นอกจากนี้ยังมีข่าวลือว่า iPhone 16 Pro จะมีขนาดหน้าจอใหญ่ขึ้นจาก 6.1 นิ้วเป็น 6.3 นิ้ว ที่มา MacRumors Apple คิดค่าเปลี่ยนกระจกด้านหลัง iPhone 15 Pro ถูกลงกว่าเดิมเมื่อเทียบกับ iPhone 14 Pro นอกจากจะเปลี่ยนมาใช้วัสดุไทเทเนียม iPhone 15 Pro และ iPhone 15 Pro Max ยังได้รับการออกแบบโครงสร้างภายในใหม่ ช่วยให้การถอดเปลี่ยนกระจกด้านหลังทำได้ง่ายกว่ารุ่นก่อนหน้าอย่าง iPhone 14 Pro และ iPhone 14 Pro Max ความจริงแล้ว Apple ปรับเปลี่ยนสถาปัตยกรรมชัดซีภายในตั้งแต่ iPhone 14 และ iPhone 14 Plus ในปีที่แล้ว ช่วยให้ทั้งคู่สามารถถอดเปลี่ยนกระจกด้านหลังได้ง่ายขึ้น แต่เพิ่มนำการออกแบบใหม่มาใช้กับ iPhone รุ่น Pro ในปีนี้ ผลจากการเปลี่ยนกระจกด้านหลังได้ง่ายกว่าเดิมทำให้ค่าบริการเปลี่ยนกระจกด้านหลังของ iPhone 15 Pro และ iPhone 15 Pro Max ถูกลงตามไปด้วย อ้างอิงจากค่าธรรมเนียมของ Apple ค่าเปลี่ยนกระจกด้านหลัง iPhone 15 Pro vs iPhone 14 จาก Apple iPhone 15 Pro Max ราคา 199 ดอลลาร์สหรัฐหรือราว 7,190 บาท iPhone 15 Pro ราคา 169 ดอลลาร์สหรัฐหรือราว 6,090 บาท iPhone 15 Plus ราคา 199 ดอลลาร์สหรัฐหรือราว 7,190 บาท iPhone 15 ราคา 169 ดอลลาร์สหรัฐหรือราว 6,090 บาท iPhone 14 Pro Max ราคา 549 ดอลลาร์สหรัฐหรือราว 19,590 บาท iPhone 14 Pro ราคา 499 ดอลลาร์สหรัฐหรือราว 17,890 บาท iPhone 14 Plus ราคา 199 ดอลลาร์สหรัฐหรือราว 7,190 บาท iPhone 14 ราคา 169 ดอลลาร์สหรัฐหรือราว 6,090 บาท ทั้งนี้ราคาข้างต้นสำหรับเจ้าของ iPhone ที่ไม่ได้รับการคุ้มครองจาก Apple Care Plus ที่มา 9 to 5 Mac ขอบคุณข้อมูลจากเว็บไซต์ และนี่ก็คือข่าวสารวงการมือถือ สาระไอทีที่น่าสนใจที่หยิบมาฝากกันในวันนี้ครับ หากผิดพลาดประการใด ต้องกราบขออภัยไว้ด้วยนะครับ พิเศษตอนนี้คุณผู้ชมสามารถสั่งซื้อ iPhone ราคาพิเศษได้ โดยจะแปะลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปนะครับ ถ้าไม่อยากพลาดข่าวสารวงการมือถือ สาระไอทีที่น่าสนใจ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับ เอ็มซ่า Channel รีวิว นะครับ ผมต้นกล้า สวัสดีครับ